คุณจะรู้สึกยังไงถ้าได้ยินข่าวว่าแฟนที่นิสัยสุด toxic จอมบงการและคอยควบคุมความคิดของคุณทำการจบชีวิตของตัวเองหลังจากที่เลิกกับคุณได้ไม่นาน คุณจะรู้สึกใจหายหรือว่าดีใจที่ในที่สุดแผ่นดินก็สูงขึ้นสักหน่อยหนึ่ง หรือจะรู้สึกเฉยๆยังไงก็ได้ เพราะเขาไม่ได้มีอิทธิพลต่อคุณอีกต่อไป เซซิเลีย คาสก็เช่นกัน อย่างน้อยก็ในตอนแรกๆ เพราะเธอก็อาจจะเหมือนกับหลายๆ คนที่รู้สึกโล่งใจว่าในที่สุดเราก็หลุดพ้นอย่างสมบูรณ์ได้สักที แต่นี่ไม่ใช่จุดจบอย่างแท้จริง เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของอะไรที่น่ากลัวแล้วก็เลวร้ายยิ่งกว่า
I'm not crazy. Please listen to me.
You're saying the person trying to kill you is in the room right now, but we can't see him?
He's listening.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำหนังระทึกขวัญจิตวิทยาสุดหลอนจากปี 2020 ที่ตีความใหม่จากนิยายคลาสสิกของ H.G. Wells นั่นก็คือ The Invisible Man หรือว่ามนุษย์ล่องหนนั่นเอง หนังเรื่องนี้ไม่ได้มีดีแค่น่ากลัวนะครับ แต่ว่ายังสะท้อนประเด็นสังคมได้อย่างน่าสนใจ แล้วหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ The Invisible Man ในปี 2020 กำกับโดยคุณลีแวนเนลผู้เคยเขียนบทซอแล้วก็ Insidious มาแล้ว หนังเปิดเรื่องด้วยฉากที่เซซิเลียแอบหนีออกจากบ้านกลางดึก ซึ่งบอกเราได้ทันทีว่าเธอไม่ได้แค่เลิกกับแฟน แต่ยังกำลังเอาชีวิตรอด แฟนของเธอก็คือเอเดรียน กริฟฟิน นักวิทยาศาสตร์ผู้ร่ำรวย ฉลาด แล้วก็ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเธอ ตั้งแต่สิ่งที่เธอกิน ใส่ หรือว่าแม้แต่จะพูดกับใคร สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ toxic อย่างรุนแรงคือการควบคุมชีวิต เขาทำให้เธอไม่มีอิสระทางด้านความคิดหรือว่าการใช้ชีวิตเลย เขากดขี่ทางด้านจิตใจ แม้จะไม่ได้มีฉากทำร้ายร่างกายอย่างชัดเจน แต่ว่าหนังก็สื่อว่ามีการทำร้ายจิตใจอย่างต่อเนื่อง เอเดรียนทำให้เธอรู้สึกว่าเซซิเลียไม่มีค่าและไม่มีทางหนีเขารอด แต่ไม่นานหลังจากที่เธอหนีมา เอเดรียนก็ถูกประกาศว่าเสียชีวิต
What happened to him?
He cut his wrist.
แต่ว่าสิ่งแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นกับเธอ เหมือนมีบางอย่างที่มองไม่เห็นคอยตามหลอกหลอนอยู่ หลังจากที่เธอหนีออกมาได้ เขายังใช้ความมองไม่เห็นกลับมาควบคุมเธออีกทาง ไม่ใช่แค่ในทางกายภาพ แต่ทางจิตใจด้วย นี่คือสิ่งที่หนังต้องการจะสื่อว่าการล่องหนไม่ใช่แค่การหายตัว แต่มันคือสัญลักษณ์ของคนที่ใช้อำนาจควบคุมผู้อื่นอย่างลับๆ โดยที่สังคมมองไม่เห็นนี่แหละครับที่เรียกว่าความรุนแรงแบบเงียบ ที่หลายคนในชีวิตจริงของเราได้เผชิญ แต่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือว่าไม่ใช่แค่เซซิเลียมองไม่เห็นอย่างเดียว แต่คือไม่มีใครเชื่อเธอเลย แล้วเป็นคุณคุณจะเชื่อไหมล่ะ ว่าเพื่อนของคุณหลังจากที่เลิกกับแฟนสุด toxic ของเขาไปแล้ว แฟนคนนั้นก็เสีย หลังจากนั้นเพื่อนของคุณก็มาเล่าว่าแฟนเก่าของเขายังตามหลอกหลอนอยู่ทุกวัน เป็นเราเราก็อาจจะคิดว่าเพื่อนของเราน่าจะต้องหาหมออย่างด่วนๆ จากจิตใจที่โดนทารุณกรรมอย่างต่อเนื่อง
I found something that can prove what I'm experiencing. You need help. Adrian is dead.
กรณีของเซซิเลียก็เช่นกัน เธอจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าแฟนเก่าของเธอยังคงตามรังควานแม้จะตายไปแล้ว ทำให้จุดเด่นที่สุดของหนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตัวร้ายที่ล่องหน แต่มันคือการนำเสนอความรุนแรงในความสัมพันธ์และการควบคุมที่เหยื่อมักถูกมองว่าเพ้อเจ้อหรือว่าจิตหลอนไปเอง หนังเปลี่ยนคอนเซปต์มนุษย์ล่องหนจากไซไฟแฟนตาซีให้กลายเป็นเรื่องจิตวิทยาที่เหมือนเหยื่อกำลังถูกหลอกหลอนจากอดีต โดยที่ไม่มีใครช่วยได้ มันคือความกลัวที่ไม่สามารถจับต้องได้เหมือนความเครียดหรือว่า PTSD แล้วหนังยังสะท้อนประเด็นเรื่องผู้หญิงที่ถูกควบคุมโดยอำนาจของผู้ชาย ในระบบสังคมแบบชายเป็นใหญ่ ซึ่งประเด็นนี้ชัดมากโดยเฉพาะในยุคหลัง Me Too Movement นะครับอลิซาเบธ มอสแสดงเป็นเซซิเลีย คาสได้โคตรดี การแสดงของเธอทำให้เรารู้สึกถึงความหวาดระแวง และความหวาดกลัวแบบที่ไม่มีใครช่วยได้ เธอแสดงความรู้สึกเหล่านั้นออกมาจากทางสีหน้าและแววตาเหมือนคนที่อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นจริงๆ หนังใช้มุมกล้องและความเงียบได้แบบฉลาดมากๆ บางฉากแค่กล้องนิ่งๆ ที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เรากลับรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย แม้ผมจะเป็นผู้ชายก็ตาม แต่ว่าบางฉากในหนังเรื่องนี้มันก็ทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจอยู่เหมือนกันนะ
Are you okay?
Someone's sitting in that chair.
การออกแบบเสียงก็น่าทึ่ง เสียงลมหายใจหรือแม้แต่เสียงฝีเท้าเล็กๆ กลายเป็นเครื่องมือในการสร้างความระทึก หนังเรื่องนี้ใช้งบสร้างแค่ 7 ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ แต่มันดูดีเกินกว่านั้นเยอะมาก หนังกวาดรายได้กว่า 140 ล้านเหรียญทั่วโลก เป็นอีกเรื่องที่อยากให้มีภาคต่อมากๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่ใช่ว่าหนังทุกเรื่องที่ประสบความสำเร็จจำเป็นจะต้องสร้างภาคต่อเสมอไป ถ้าเรื่องมันจบอย่างสมบูรณ์แล้ว The Invisible Man เป็นหนึ่งในหนังที่ผมรู้สึกประทับใจและชอบในการตีความใหม่ของเรื่องราวคลาสสิก โดยเฉพาะการนำเสนอประเด็นเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัว แล้วก็การควบคุมทางจิตใจ ซึ่งถูกถ่ายทอดออกมาอย่างลึกซึ้งแล้วก็น่าติดตาม เป็นหนังดีที่การันตีด้วยคะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์สูงถึง 91% และ 88% จากฝั่งผู้ชมในเว็บไซต์ Rotten Tomato โดยฝั่ง IMDb ได้คะแนนไป 7.1 คะแนน เรียกได้ว่าฝั่งนักวิจารณ์ก็ชอบ ฝั่งผู้ชมทั่วไปก็แทบไม่ต่างกันทีนี้เราพูดถึงข้อดีไปแล้ว เรามาว่ากันถึงข้อสังเกตของเรื่องกันดีกว่า ข้อเสียของเรื่องคือบางช่วงของหนัง เราอาจจะรู้สึกว่ามันดำเนินเรื่องช้าไปเล็กน้อย ซึ่งอาจทำให้หลายคนรู้สึกเบื่อหรือว่าไม่ตื่นเต้นเท่าที่ควร จริงๆ เรื่องนี้เป็นปัญหากับหนังสยองขวัญหลายๆ เรื่องเหมือนกันนะ คือเราจะทำยังไงให้ผู้ชมรู้สึกสนุกไปกับหนังได้ตลอด เพราะถ้าเราใส่ element ความน่ากลัวไปทั้งเรื่อง เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งผู้ชมก็จะรู้สึกเหนื่อยหรือว่าเบื่อ และกราฟความกลัวก็จะลดลงไปเรื่อยๆ หนังหลายเรื่องจึงต้องมีจังหวะหยุดให้ผู้ชมได้รู้สึกหายใจหายคอได้สะดวก แต่ช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงวัดใจเหมือนกันนะว่าผู้ชมจะรู้สึกว่าหนังมันดำเนินเรื่องช้าไปหรือเปล่า และ The Invisible Man ฉบับปี 2020 ก็ยังคงเป็นแบบนั้น นอกจากประเด็นเรื่องการดำเนินเรื่องช้าแล้ว ความคาดหวังของผู้ชมก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน ผมลองอ่านรีวิวหลาย ๆ ที่บ้างก็บอกว่ามันไม่ได้น่ากลัว หรือว่ามันไม่ได้มีความเป็นไซไฟแอคชั่นเท่าที่ควร ไม่ไปทางใดทางหนึ่ง กับเล่าเรื่องความทุกข์ระทมของนางเอกแทน แม้ตัวเรื่องจะตีความใหม่และโฟกัสไปที่นางเอกเป็นหลัก แต่ผู้ชมจะรู้สึกแบบนั้นก็ไม่แปลกใจถ้าคำนึงถึงว่าเรามีหนังมนุษย์ล่องหนสุดระทึกกราฟิกล้ำๆที่นำแสดงโดยคุณเควินเบคอน ในปี 2000 หรือชื่อไทยก็คือมนุษย์ไร้เงา เรื่องนั้นนี่นอกจากกราฟิกจะล้ำยุคสมัยแล้วยังจัดเต็มในด้านต่างๆอยู่ด้วย ทั้งแอคชั่น การหนีตาย หรือแม้แต่ฉากคุณโรน่ามิตราก็ยังดีงาม เรียกได้ว่าหลายคนเปิดดูฉากนี้จนแผ่นลายเลยทีเดียว
It's amazing what you can do when you don't have to look at yourself in the mirror anymore.
แต่สำหรับเรื่อง The Invisible Man นั้นฉากไล่ล่าหนีตายมันก็ระทึกในแบบของมัน แต่นั่นมันแทบจะเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครคาดหวังจะมาดูไซไฟล้ำๆหรือว่าฉากแอคชั่นมันๆทั้งเรื่อง อาจจะต้องผิดหวังสักหน่อย เพราะอย่างที่เราบอกไปว่าหนังเรื่องนี้เน้นไปที่ความระทึกขวัญทางด้านจิตวิทยามากกว่า สรุปแล้ว The Invisible Man ในปี 2020 คือหนังระทึกขวัญที่ฉลาด มีชั้นเชิง แล้วก็สะท้อนปัญหาสังคมได้อย่างทรงพลัง ถ้าคุณชอบหนังที่มีอะไรมากกว่าแค่ความน่ากลัว มีอะไรให้คิดตาม นี่คือหนังที่คุณไม่ควรพลาด
He said that wherever I went, he would find me, walk right up to me, and I wouldn't be able to see him.
เอาละต่อไปนี้อาจจะเป็นการสปอยหนังเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะมาพูดถึงประเด็นทางด้านจิตวิทยาที่น่าสนใจในเรื่อง หลายๆท่านอาจจะเคยอ่านหรือเคยฟังรีวิวหนังเรื่องนี้แล้วได้ยินคนรีวิวว่าเป็นหนังแอคชั่นระทึกขวัญจิตวิทยา แต่ประเด็นทางด้านจิตวิทยาที่ว่ามันคืออะไรกันล่ะ แล้วมันมีประเด็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะครับ อันหนึ่งขอเคลมไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาใดๆทั้งสิ้น ข้อมูลที่เราจะพูดกันต่อจากนี้ก็คือข้อมูลที่เกิดจากการรวบรวมจากหลายๆแหล่ง เพราะฉะนั้นจะเอาไปอ้างอิงใดๆไม่ได้นะครับ นอกจากจะฟังสนุกๆแล้วก็ใช้วิจารณญาณของแต่ละท่านว่าท่านจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วกันนะครับ นอกจากความระทึกขวัญแบบหนังสยองขวัญทั่วไป The Invisible Man ยังซ่อนประเด็นทางด้านจิตวิทยาลึกๆเอาไว้อีกเพียบเลยครับ ซึ่งผมว่านั่นเป็นส่วนที่ทำให้หนังมันน่ากลัวแบบจริงจัง ไม่ใช่แค่เพราะว่าหนังมันมีมนุษย์ล่องหน อย่างแรกเลยก็คืออาการที่เรียกว่า gaslighting ครับ มันคือการที่ผู้กระทำทำให้เหยื่อเริ่มสงสัยในตัวเองว่าสิ่งที่เห็น สิ่งที่รู้สึก หรือว่าสิ่งที่เจอ มันจริงหรือเปล่า หรือว่าเราคิดมากไปเองคำว่า gaslighting ที่เราใช้กันในปัจจุบันจริงๆแล้วมันมีที่มาจากละครเวทีในอังกฤษในยุค 1930 ที่ชื่อว่า Gaslight และต่อมาก็ถูกสร้างเป็นหนังในปี 1944 ด้วย เรื่องนี้เกี่ยวกับสามีที่ใช้วิธีในการหรี่ไฟในตะเกียงลง และเมื่อภรรยาของเขาถามถึงแสงไฟที่มืดลง เขาก็บอกเพียงแค่ว่าเธอน่ะคิดไปเอง ตัวสามียังนำข้าวของไปซ่อนตามที่ต่างๆอีกด้วย และบอกว่าคุณภรรยานั่นแหละเป็นคนที่ทำด้วยตัวเอง เขาทำทุกอย่างที่ทำให้ภรรยาของเขาเข้าใจว่าเธอเป็นคนผิด ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนปกติยกเว้นตัวเธอ หลายต่อหลายครั้งที่ถูกหลอกอย่างแนบเนียน หลายต่อหลายครั้งก็ถูกชี้นำให้สงสัยว่าความคิดของตนนั้นยังปกติดีอยู่หรือไม่ ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือการที่เธอสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองและถูกควบคุมอย่างสมบูรณ์ ตกเป็นเหยื่อของทริคทางจิตใจอย่างไม่สามารถหลีกหนีได้พ้น นี่แหละครับที่มาของคำว่า gaslighting การทำให้เหยื่อเริ่มตั้งคำถามกับความจริงของตัวเองจนสูญเสียความมั่นใจ แล้วในเรื่องก็เห็นชัดมากว่าเซซิเลียพยายามจะบอกคนรอบตัวว่า เธอกำลังถูกตามหลอกหลอนจากใครบางคนที่มองไม่เห็น แต่ไม่มีใครเชื่อหรือว่าฟังเธอเลย แบบนี้แหละครับที่เราเรียกกันว่าการควบคุมทางจิตใจที่มันร้ายแรงพอๆกับการทำร้ายร่างกายเลย
This doesn't make any sense.
What?
Adrian wouldn't kill himself. Are you okay?
อีกอย่างที่หนังถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆก็คือ อาการของคนที่เคยผ่านเหตุการณ์รุนแรงในชีวิตมา หรือที่เรียกว่าภาวะเครียดจากเหตุการณ์รุนแรง Post Traumatic Stress Disorder หรือว่าที่เราจะคุ้นเคยกับคำย่อว่า PTSD เธอระแวงทุกอย่าง ไม่กล้านอน ไม่ไว้ใจใคร รู้สึกว่าตัวเองถูกจับตาดูตลอดเวลา แล้วการที่เธอพยายามจะหนีออกจากความสัมพันธ์ที่ toxic แบบนี้ กลับต้องมาเผชิญกับโลกภายนอกที่ไม่ให้ที่พึ่ง ไม่เชื่อ และไม่เข้าใจ นี่คือความโดดเดี่ยวที่เหยื่อหลายคนจะต้องเจอจริงๆในชีวิต แต่สิ่งที่ผมชอบมากๆก็คือการที่เซซิเลียนั้นไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกต่อไป เธอเลือกจะเอาคืนและกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง ซึ่งเป็นประเด็นทางด้านจิตวิทยาที่เกี่ยวกับการฟื้นฟูความมั่นใจในตัวเอง หรือว่า self efficacy หลังจากผ่านประสบการณ์รุนแรงมา ซึ่งการฟื้นฟูความมั่นใจในตัวเองนี้นะครับ ไม่ได้มาจากใครอื่นนอกจากตัวเราเอง สรุปก็คือเบื้องหลังมนุษย์ล่องหนในเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ไซไฟหรือว่าตัวร้ายลึกลับ แต่มันคือความรุนแรงที่มองไม่เห็น แต่ทิ้งรอยแผลไว้ในใจอย่างชัดเจนที่สุด แล้วทุกคนล่ะครับ ดูจบแล้วคิดว่ายังไงกันบ้าง มาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Where are you? Where are you?
Show yourself! Come on! Do it! There you are.